เฮ็ดในเลิกก็ได้อันนั้นบ่
สิบ พอดีเป็นสิบคน
เอาเลิกอ่ะ หกโมงสองนาที
บ้าง เออ
ตัวสามโถ
ยังหลายเติบ
แม่ก็ได้แล้วบ่แค่ได้นาทีเขาก็จ้าง
ฮะ
นี่เอ๊ะสมองอยู่นะ
มันก็มันต้มเอาแต่โต๊ะกัน
กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบกับสองสาวคำ Channel ในตอนแลงๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยประมาณ ห้าโมงปลายๆเกือบหกโมงเลย มื้อนี้ก็สาวคำจ้างเขาเจ้ามาเกี่ยวข้าวคนงานมาเกี่ยวข้าวจ้างเป็นชั่วโมงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เกี่ยวกลางเว้นพันฮ้อนแดด มากลางคืนเอา
มาเด้อมาเด้อมาเกี้ยวน้ำกันเด้อแม่ว่าผู้ไทยก็มาได้
โอ้เมบาผู้ไทย <laughs> เมบาผู้ไทยก็มานี่ เขาเจ้ายังบ่ทันได้ออกมามืด หากมาสี่คน ผู้เขานะนะฮอดผู้สุดพุ่นเลยโซนเขาเต้นะยังบ่ทันพอเก้วเก้วเข้าก่อสิบสองก้อน สงครามกับมาแต่บุญก็ฟ้าวมาแบบขี่รถแบบ <laughs> ผ่าหลานชัดอยู่จิ้วจิ้วมาเลยฟ้าวมา
บ้านเลิกได้ได้เนาะ
เออ
บ้านเลิกได้ชนะ
ถ้านั้นถ้าเอาเก้วก้อนพีเพิ่นเพิ่นเอาเก้วอยู่เทง เก้วเข้ากลางคืนน้ำสองข้ามเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มันว่าพี่นะเนาะ
อืมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
ไอ้สั้นเออเดี๋ยวนั่นมันเฮา
เฮานั่นแหละ
เนี่ยเอาไว้ตอนจะเบาอีกดีตอนนี้อัพเลย
เออ
เดี๋ยวเราต้องฉลาดนะ
มันถือได้เองเดียวนะ
แล้วอาจเธอละช็อตดิ
เออ
อัพอ๋อ เป็นน้องเจ้าก็โม่กินนะ
สุกอยู่บ่
มา มาสี่มันโน่ เมื่อแล้วก็มานี่แล้วตื่นนะ
เออ
จ้าบ่เออ บ้านนอนตัวเขาหนูมาแล้วหรือบ้านเล่นแล้ว
เอาเข้ามาแต่เชื่อจะมีหุ่นจักนะ
เอาเอาก้ามกับสิจะเจ้าเจ้ามาก กับสิจะเจ้าเขาที่ห้าสมัยเอาดำนะ มันจะผลข้าวเจ้ามาดำตั้งแข่งข้าวเจ้าทั้งหมด
อืม
มานึ่งแล้วก็ผลเขาลาบ
เหนียวแล้วเดี๋ยวนี้นะหากันเหนียวเมื่อตอนเข้ามา
ลืมถามจ้า
พอ นี่พอค่ะมีต้องนั้น
ลืมข้าว
ลืมถามนะลืมถามสั้นนะ
นี่เขาเข้ากิน
มาเพิ่มอีแล้วพ่อแม่พี่น้องไอ้คนงานมาจากคนซอง
ภาพพอดีหกโมงสองนาที
สี่เออ เบิ่งเอาเด้อเวลาเพิ่มเวลามั่นได้
แม่อยากที่ต้มติว่ามีนะหวานเหรอ
เอาเอิ้นเดียว ฮัลโหล
ที่ต้มมะ
ขี้ต้มมาแต่ซิเลอร์นะ
นี่ได้
มีถือก็รูปซ้ำ
ฮึ
เออ
ลุ้นกลางคืนได้นะ
มึงรู้ดอกไฟเห็นนะ
เอาหลานเผลอคือว่ามันนี่มาเอา เอา
ส่วนมา ไม่ละคนนี้
โย เฮาน่ะย่านมีได้คน
ได้ถึงได้
โย
ยศโซ่ฉันสบายใจก็
ซนเลิกก็ว่ามีว่าง มาเพิ่มแล้วพ่อแม่พี่น้องจักพอดีเป็นจักคนสองสี่ หกแปด
เฮ็ดในเลิกก็ได้อันนั้นบ่
สิบ พอดีเป็นสิบคน
เอาเลิกอ่ะ หกโมงสองนาที
ว่าง เออ
เออจะห้าได้ชั่วโมงนึงมั้ง
พอดีเป็นสิบคนพ่อแม่พี่น้อง
ยาหอมดิชะโน
โทรหาแล้วเพิ่นยังหนข้าวมีแล้ว
โซ่ นี่โซ่สหอมนี่โซ่นี่นี่ปุ๊บ
เออ
ได้ไปได้ข้ามท่านแล้วมีโคม
อาบ้าเป็นเลยเนี่ยว่าได้อาม่าใต้ไม่ได้ เออ
หาก็แล้วเฮอนึงพ่อแม่พี่น้องนะ แล้วและเฮอนึง
ได
ขึ้นเฮ้อที่สองละ
แม่ประกาศพ่อมันจะได้
ทดสอบเบิ่งว่ามันสิมี
ลงนี่เพิ่มแม่
คนคนงานออกมาเพิ่มอีกบ่ คันถ้าเขาเจ้าออกมาเพิ่มอีนะจักว่าแล้วมื้อนี้นะ คืนนี้นะ พวกเขามัน
ยาหอมเนี่ยตั้งเที่ยวพี่คู่นี้สองเธอสามเธอ
ยังหลายเติบ
แม่ก็ได้แล้วบอกแค่ได้แล้วพี่เขาก็จ้าง ได้สักปากสามไหม
อันสามสองไม้นะทางยาวนะแปดเมตรแล้วก็ ทางยาวนะแปดเมตรทางกว้างนะคะก็ได้หกเมตร อันสองฟักนะ
เออพอตีเนาะ
แล้วยังอีกฟักหนึ่งค่อยทันได้หยิบนะ ค่อยหยิบยังไม่แล้ว
แม่ว่าไปมื้อนี้บ่ได้น้อยจุนั้นนะ พูดมะ
นี่มาเพิ่มเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งสองสี่หก แปดสิบ สิบสอง สิบสี่สิบหก สิบหกคน เฉพาะไทยนอกนะสิบหกคน น่าจะแล้วอยู่คืนนี้นะ บ่แล้วก็ บ่ไหวแล้ว <laughs> เออ
มีแล้วก็มีเมื่อ
มีแล้วก็มีเฮอเมอแล้ว
เหมือนบ่ายโมงเออไปเหลือนี่บ่าย
ได้เจ้าหยางมาบลึกที่รถ
สายกลางสูดกลางคืนได้อยู่พีนะพ่อแม่พี่น้องกลางเว้นนะมันร้อนมันแดดแบบนี้นะกลางคืนแล้วมันเย็นอากาศมันเย็นแล้วเกี่ยวเป็นชั่วโมงเอาแล้วก็อีอย่างก็มันสบายแบบว่าเสาข้ามพันยะหลาน
ฮะ ฮะ
แม่นมาขลากูกินหมดก้อนเต็มเถอะ
อีคันกลางเว้นนะทั้งสีเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ้อเขาเจ้า
ตูกินคู่นี้เห็นมาปัด
แต่ว่าเฮาจ้างเป็นชั่วโมงนะเฮาเลงแต่นำ เลงแต่นำเขาเจ้า
เออโยเห็นนกกูผู้เดียวขึ้นมากูโชคดีผู้เดียวมึงคำกูตามล่าง
แต่ว่าคันถ้าจ้างเป็นรายวันนะ
นี่ยังไงบางนั้นกินแล้ว
มัน ยากทั้งอันอยู่อันกินเฮ้อเขาเจ้าผัดทั้งหลานก็ดื้อได้พ่อแม่พี่น้องเสาค่ำก็เลยตัดสินใจจ้างอัน
เป็นนั้นเขาเขาละจ้าง
เป็นอัน กลางคืนเป็นชั่วโมงชั่วโมงละเศร้าพันคันถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสามสิบบาทนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เห็นพระอีกองเนาะ
อืม
เจอโดงก็เป็นสีฟ้าโดงเออ ไม่งามไม่
ไม่มาไม่
เชื่อใจแม่
จับไปกับแม่
แห้งเต็กกลุ่มเยอะนะเฮาบังคับเลย มันโลกกลุ่มเยอะครบ
จับตัวนี้ให้มากเห็นจับตัวนี้มากกับมันปีนะ
ไปทางสาว ไปแล้วแม่ปั้นกินบ่แกงกบนี่เฮ็ดนี่ยาวบ่ได้กินบ่ได้
แต่นะ ต้นชื่อนี่ก็
ไปแล้วคนนี้เป็นบ่ขับแม่
คนเยอะไปแต่ซอย
อันนั้นน่ะ
เขาประกาศวงวงวง
ลูกมันเลยเนาะ ลูกมันจะซ่อนเขาเขาเลย แม่มันจะยากแล้วเห็นคักเห็นน้อยไปก็ได้
มีแต่ผู้ยากกินกบ ให้จังดีและกบจึงลาย
หลายตายเป็นการอมด เบสอมด
ไอ้เพ้อแล้วบอกเจ๊หอแห้ง
น้อยไปส่งซื้อ ไปการถึง
เนาะ น้อง
เพนน่ะ
ไปบ่ได้
นะให้เต็กแล้ว
คู่มือเพนนะ คู่มือบริหารเลย
เพ้อเว้านะ เจ๊ครับก็พอแห้งแล้ว
พวกว่าพวกทำโมเห็น สบายแล้วอย่างว่านั่นมันยากบางหำแล้วจังเลิกจ้างแบบนี้นะ มันพอดีมันโกนมัน
มีได้พุกเบะเนาะ
อืม
แค่ได้หูมือซ้ำผู้เจ้าสักนอนเวท
ย่านมันไปคุบกระโตกอัน
มืด
รุดจ้างกินข้าว <laughs> มันไปโตนนั่นแหละ ไหลเลยได้จะหาละจ้องท่านได้คันมันไปนะ
น้องโถมันกา การเอ็ดป้าเอ็ดขำยาลานั่นเอง
คือว่ามีได้สั้นอันนี้ได้ท้อ
เอาเฮินไปโชะ เอวเฮาไปนอน
ดื้อด้วยนะอันนี้อันนี้
อืม
งายหลังลูกมือสเตปไปนั่งสามขป้าเอาแล้วว่ามันเย็นได้ละ
เนาะ
บักมอนนะบ่
เออดึงสเตดึงแหนลงมาก้นซีที่มันเป็นข้าวปาดเงินยาง มันย้อนเด้ บ่เล็กกับมื้อเช้ามาแล้วบัด เขาก็เอ็ดเอ็ดกินได้สิครับสิครับ ลงมา ลงมาสะเทิน
ตัวลายพี่เริ่มมือนั้นน่ะไปฮอดเฮิรนเขาอีโพพุอีพอเต้นไปนะ
น้ำ บ่ปูนพางพางพางมันก็ถมน้ำลายเปือบลงน้ำลายน้ำลาย ไปหาเอ็ดอย่างอื่นเลย อ่านหาคือมาเจอเลยมาจะบาลานเจอกระบูนะ เดี๋ยวมันจะเอาการนอเล่านะขรถ การนอเล่าพูดแกงที่นั่นนะ โอ้โห โจ้โจ้โจ้นี่นะ เอาไม่แกงที่เขารถลง
เธอนี้เขาเต้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออ
ได้หนังเกี้ยวเอา <laughs> เต้พดกันละ ฮะ เออหนังเกี้ยวเอา <laughs> มันเจ็บเอวด้วยจ้ะยงโยผัด
อัน ปีแล้วเฮาเบอร์จากนอก เออทำทำอาทิตย์แล้ว
อืม
หรือเขาเพิ่มจะไม่ได้มันสั้นมัน
เออ
โอ้โห โอ้ยเยอะ
บ้านเมืองเอ้ยบ่
โอ้เจ๊ เจ๊ตัวนั้นเป็นนี่ ดูบางน้อยนะไปวับเขาจะเอ็นนะรถ
ของเจ้าที่เป็นมาถก
ตัวดำก้อน
นักไปชาโดขึ้นไปแล้ว
ที่ตู่สั้นก็เจ็บไปในเอวเห็นเกี่ยวโซเต้
กว่าเขาดำหน้าอะไรเกี่ยวเขา
เออกว่านี่
เออดำหน้าพระเฮาได้เท้า
ดำหน้าเขาได้เท้าหกเข้าดิ
อันนี้ปะเท้าไปเชื่อโกเกลอยู่เนาะ
เอามีได้
คุบแมงมันไปนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แมงมันก็เป็นสีนี้นี่ <laughs> สีอันโฮงเข้าเลย
เอาเก้าอี้มานั่งแด้
เกี่ยวข้าวกลางนะแมงมันลายเด้ ข้าวกลางกับข้าวงัน เคยจะแล้วละแล้วเฮอนี่ก็ขึ้นไปเฮออันก้นหนองซาก็มีเหิงเขาเลิกกันแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ข้าวบ่หลายเขาเลิก ทำอีดไว้ย่านมันบ่แล้ว
ก่อน
มาเด้อมาเด้อบนปอดเกี่ยวข้าวกับคืนได้
<laughs> รุ่นนี้บ่ต้องอันย่านมืดเด้ เกลมาฮอดอันเตอร์อันหนองสาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันเยอะมืดๆได้น้อยนึงได้ สองคำเพิ่มแสงก็มันก็เพิ่มได้แต่ซ้ำนี้ มาฮอดอันเตอร์หนองสาแล้วก็นะยังทางนั้นยังบ่หลายเลย จังน้อยนี่ก็แล้วเลย เฮอนี่นะมีขี้ตมได้น้อยนึงนะ ผีเพิ่นจนทอดเกิบ ทางนั้นก็ลงเฮอนะ ทางนี้ก็เกี่ยวเฮอนี่เพราะว่าทั้งหมดนะ สิบสิบเจ็ดคนนี่แหละสิบหกคนหรือสิบเจ็ดคนนี่แหละ เสาค่ำก็จนนับก็จนลงจนลืมเพราะว่าเขามาเธอละคนแบบมาบ่ได้พร้อมกันหั้นนะ
นี่เอ๊ะสมองอยู่นะ อยู่ที่สุดที่เดี๋ยวเล่นเนื้อ
แยกคือเพื่อคือมันพ่อแม่พี่น้อง นี่ กลุ่มนี้ตั้งห้า อีกกลุ่มนี้อีก สุดท้ายแล้ว เออสุดท้ายแล้ว ไปแล้วเลย พอดีประมาณ แปดโมงปลายพอดีเร็ว ลงแต่ ห้าโมง
มีนะปะวินมั้
มาเลย
แล้วแล้ว
ที่ได้ดีบ่
กำลังงน
<laughs> มันเข้านะมันแก้บ่พร้อมกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันก็เลยเกี่ยวคันนั้นเซอ พอดีพอดีแบบพอดีจะนอนเนาะคันแม่นเกี่ยวได้ก็อันโตหน้าว่านนั้นนะ
อืม
พอดีแบบว่าเฮาอันเมื่อนอนนะพอดีแล้ว นี่พัดมันแก้วบ่พร้อมกัน คุมเฮามา เลย เบอร์สุดท้าย
ไปแล้วก็ไม่เอาเงินไม่ได้เอาแห้งเขาแล้ว
เงินกองอยู่ในตู้นะ มันก็เป็นมือเป็นวันที่มันยุบประมาณเอาได้ สามมือ
เกี่ยวข้าวกลางคืนเลยวันนี้
เนาะ เออ มีบ้าเห็นแล้วเขา เขาติดอยู่
มาจ่ายเงินก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าสคามสิหมดเท่าเริ่มนี้ นี่มีเงินทอน
ของเฮาน่ะมีเก้าพัน
โคก คุณโตนอะไรดู
สามคน
เดี๋ยวเป็นเงินก่อน
จะได้หลายเด้อ
นี่ทอดเท่าเลย
ผลแล้วกันเบิ่งอ่ะแต่นะ
แสนหนึ่งบ่
อ่ะ เบิ่งก็
อันนะ คอยโขกกับไพ่ผัดห่อข้าวได้ยาว อะไรผัดเห็นนะเอาหน้านะแม่
เงินคืนนี่ได้นี่นะ
ได้จะห้าบ่นะแอร์นั่นก็มีห้าสลาดีบ่
เดี๋ยวสคามสิเป็นเงินก่อน เงินแบบ บ่ได้เอาเงินน้อยออกมา เป็นไปเป็นวันนี้ก็เป็นเอาเบอร์นั้นรถ
กายคองไอ้เงินก็หาดดีกว่ามันส่งผู้แม่มีมีพี่เหลียวได้คองเซอตะซื้อ ผัดปุ้งลงหลีบงสขาวสันล้านอยู่บนพันเอาไหม เนื้อขนาดลงคำลา
พี่โตมีคือแล้วน่ะเนาะ
เออเมฆก็คือเดียวเข้าได้ยา
ลูกมูเห็นแล้ว
เออผัดเห็นละ
มีแต่เบอร์ห้าสิบด้วยกัน
เอาเลย
เรื่องที่บ้านดูเบื่อ
จ่ายมันก่อน
อืมเบอร์ห้าสิบก็ได้กระตาเบอร์เศร้าแล้วดิ
เจ็ดสิบห้า
เฮ้ยเธอเลยแต่ห้าวนะคิดนะแม่
อ่ะครู
สายตาโฟกัสไปที่ผู้เดียวเลยตอนนี้
เฮ้ยคิดนะแม่แต่ห้าวห้าคนนะหกคนนะแดง
เออ
ห้าวห้า หกคน
สั่งเท่าเลยว่าได้ห้าลง
หกหกโมงหกโมงสองนาที
มีบ่เบอร์ห้าพันพี่
มีเบอร์เดียวนะ
หกโมงสองนาทีกะ
หน้าห้าวเลย
ซ้ำบ่หกโมงและสองนาทีนึงนี่
อยู่ละลานี่เนี่ยคักได้ซอยเพิ่งดินนี่มันดิ
อืมเจ็ดโมงก็ได้ชั่วโมงหนึ่ง
มีปะเบอร์สองพันเบอร์พันก็เอาเป็นสิพันเนาะ
แปดโมงก็ได้สอง
สองชั่วโมงไป
สองชั่วโมงปลายไปหัน
อันนี้คือสองชั่วโมงเต็ม
นินมากุ้งไก่เลย
อย่างอย่างก็ได้ที่
สาวคำก็กลับเข้ามาฮอดเฮือนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ ร่มเงินที่อั่นจ้างเขาเจ้าไปเกี่ยวข้าวนั่นก็พอดีหมดแปดแสนเจ็ดสิบพันกีบพ่อแม่พี่น้อง ตีเป็นเงินบาทก็ประมาณพันสามร้อยบาทประมาณนี้แหละ ปะตีคร่าวๆเอาแต่ว่า บ่ฮู้ว่าเท่าเลอแต่ว่าคร่าวๆก็ประมาณนั้นแหละ เพราะว่าเงินบางทีมันก็ขึ้นบางทีมันก็ลงบางมื้อก็บ่คือกัน มันก็บ่คือเก่า แล้วสาวคำก็สิได้หากินข้าวกินน้ำอาบน้ำนอน <laughs> อาบน้ำนอนก่อนเพราะว่าเมื่อยขนาดมื้อนี้นะ บ่ได้พักเลยมาแต่บุญแล้วก็ อ้อไปมาแต่เบิ่งเขาไปแข่งเฮือแล้วก็ สาวคำก็คลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ขอบใจทุกการติดตามและรับชมคลิปแต่ต้นจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคำเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายฝันดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดซุผู้ซุคน